สวัสดีครับนี่ร้านรันอารามนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นคลิก 125i ใหม่นะครับ มาติดสัญญาณกันขโมยเรียบร้อยนะครับ ปลอดภัยไร้กังวลนะครับ test ให้ดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับก็คือผมไม่ได้กดหยุดนะครับมันจะหยุดเองนะครับเพราะว่า ถ้าใครมาโดนเนี่ยมันจะร้องเตือนประมาณ5วินาทีแบบเมื่อกี้นะครับแล้วมันก็จะหยุดนะครับแต่ถ้าเขาโดนต่อเนื่องเนี่ยมันจะร้องเป็น 15-20 วินาทีนะครับ มันก็จะนานขึ้นแต่มันก็จะหยุดนะครับมันจะไม่ร้องยาวไปเลยนะครับจนหลายๆคนเนี่ยกังวลว่าแบตเตอรี่อาจจะหมดอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือตรงนี้คือเรา safety ไว้ให้แล้วระดับหนึ่งนะครับ ว่า ถ้าเขาโดนต่อเนื่องเนี่ยแสดงว่าเขาคิดไม่ซื่อกับรถเราแล้วนะครับมันก็เลยต้องร้องยาวนิดนึงแต่ของผมจะพิเศษตรงที่ว่า ในกรณีที่เราล็อกแบบมีเสียงหรือล็อกแบบปิดเสียงก็ตามนะครับ ตัวกุญแจเนี่ยจะโดนแทงรูกุญแจหรือว่ากุญแจผีหรือว่าจะต่อสายตรงใดๆเนี่ยจะไม่สามารถสตาร์ทรถเราได้เลยครับเดี๋ยวผมแนะนำ test ให้ดูนะครับ อันนี้โหมดเปิดเสียงครับเวลาโดนเมื่อกี้มันร้องแบบเมื่อกี้แล้ว นะครับไปโหมดปิดเสียงก่อนปุ๊บปิดเสียงนะครับเวลาใครโดนเนี่ย ไฟขึ้นอย่างเดียวไหมแต่ผมจะ test ว่าถ้าเราโดนแทงรูกุญแจนะครับ อันนี้เป็นกุญแจของรถเองเลยนะครับผม test จากกุญแจเราเองนะครับ เสียบนะไฟมันกระพริบแล้วนะครับเปิด on นะครับ เข็มตีเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือเมื่อกี้เรากดโหมดปิดเสียง ปิดเสียงยังไงเนี่ยถ้าใครมาแทงรูกุญแจเราเนี่ยแล้วเกิดระบบกระแสไฟวิ่งปุ๊บเนี่ย รถเราก็จะเปิดเสียงขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะครับมันก็คือเป็นการ safety เราอยู่แล้วไม่ว่าเราจะตั้งอยู่ในโหมดปิดเสียงก็ตามนะครับ อันนี้เราก็วางใจได้นะเราก็สามารถสตาร์ทที่รีโมทได้เลย กุญแจไม่จำเป็นต้องเปิด on นะครับกุญแจไม่ต้องใช้เลยนะครับไว้อย่างนี้เลยนะครับ นะฮะ แล้วก็สามารถดับเครื่องที่รีโมทได้เลยปึ๊บ นะครับโอเคปลอดภัยนะครับแล้วก็ ลูกค้าท่านนี้ได้ติดตัว แตรตัวใหม่ครับเป็นสินค้าตัวใหม่ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวผม test ให้ดูนิดนึง นะฮะ เป็นแตร10เสียงนะครับ สามารถเปลี่ยนเสียงได้ที่ตัวกดเลยนะครับไม่จำเป็นต้องมีสวิตช์อะไรมากมาย นะครับ ถ้าเราชอบเสียงนี้เราก็กด แต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนเสียง มันมีให้เล่นเนี่ยประมาณ10เสียงนะครับ ใครสนใจยังไงเนี่ยติดต่อมาได้นะครับ เพราะว่าสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบ อะไรที่เหมือนคนอื่นเขานะครับ ชอบมีไลฟ์สไตล์ในการกดแตรของตัวเองเนี่ยติดต่อมาได้เลยนะครับ ในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับ โอเค สนใจยังไงติดต่อมาครับ ร้านรันอารามนะครับ ขอบคุณครับ